พี่เอก
เฮ้ย
เบื่อ
เอ้ยนิดหน่อย
เฮ้ยเบื่อจริงๆ
เออ
พี่ฝนงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าพวกเราเล่นซ่อนหากันดีไหมอ่ะ
ก็ดีนะ
ก็ดีเหมือนกันนะจอร์ด
อืม
อืมงั้น เดี๋ยวพี่ฝนเป็นคนหาก่อนก็แล้วกัน
เอ้าทำไมอย่างนั้นนะ
โอเคไหมล่ะ
ก็ได้ก็ได้ยังไงก็ได้ยังไงพี่เอกก็ชนะ
แหม อย่าไปไกลแถวนี้นะเอาแค่สวนสาธารณะนะ
สวนสาธารณะเหรอเอาข้างบนหรือเอาข้างล่าง
เอาแถวนี้พอเดี๋ยวจะนับแล้วนะพี่เอก
อ้าวไปยืนดิยืนอยู่ตรงต้นไม้ดิ
ต้นไม้นะเดี๋ยวขอเปลี่ยนท่าก่อน มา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 ตามมาตามมา
เอายังอ่ะ
จะนับแล้วนะ
อ่ะ
พร้อมยัง
อือ
พร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้วนับยังล่ะ
หนึ่ง สองเอาเดี๋ยวมันนับถึงเท่าไหร่อ่ะ
เอาแค่สิบก็พอ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จะหาแล้วนะ
เอาเลย
เพียกอยู่ไหนอ่ะ
ไม่บอกหรอก
เฮ้ยได้ยินเสียงอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวนะเห็นอะไรเขียวๆเดี๋ยวนะ จอร์จฉันเห็นอะไรเขียวๆข้างบนเดี๋ยวเดี๋ยวขอกลับขึ้นไปดูใหม่ อย่าบอกนะว่าพี่เอกขี้โกงอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยใครขี้โกงไม่เคยขี้โกงสักครั้ง
นั่นไงเขียวๆเจอแล้ว
เอ้า
<laughs>
โห
ไหนบอกว่าจะไม่ขี้โกงไง
ก็ไม่ได้ขี้โกงไงขี้โกงตรงไหนเนี่ย
ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย
เออ
บอกว่าจะแอบอยู่ตามสวนสาธารณะไง
เอาก็ข้างบนนี้ก็อยู่ในสวนสาธารณะเปล่าอ่ะ
มันใช่ที่ไหนแล้วนี่มันสถานีตำรวจ
ก็มันอยู่ในสวนสาธารณะเนี่ยไอสถานีตำรวจเนี่ย
มานี่เลยคราวนี้พี่เอกเป็นก็แล้วกันเดี๋ยวพี่ฝนจะไปซ่อน
ว้า
ไปแล้วนะนับด้วย
เออเออเออนับตรงนี้แล้วกันนะ
ไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนหาท่าปิดตาอยู่ก่อน <laughs> เอา หนึ่ง สอง สาม
เราจะไปแอบตรงไหนกันดีวะจอร์ด
สี่
เฮ้ยเฮ้ยไม่มีที่แอบ
แปดเก้าสิบเอาแล้วนะ
อย่า
เฮ้ย หายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อน เงียบกริบเลย
เงียบๆไว้จอร์ดเงียบๆไว้
โหแล้วดูชิงช้า แรงไปเปล่าเนี่ย แสดงว่าอยู่แถวนี้แน่ปีนขึ้นต้นไม้ไปเปล่าเนาะ
เงียบๆไว้จอร์ดเงียบๆไว้
เสียงเหมือนอยู่แถวนี้เลย เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย พี่ฝนออกมาสิ
เฮ้ยเฮ้ย หนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนได้ยินเสียงแล้ว
พี่ฝนออกมา
ใครจะไปออกง่ายๆ
แอะ
ที่ไหนอะ
เจอแล้วนี่ไง โอ
หนี้แล้วหนีแล้วหนีแล้ว
เฮ้ยพี่ฝนต้องมาเล่นสองคนมันน่าเบื่อไปชวนคนอื่นมาเล่นกันดีกว่า
ไปชวนเพื่อนมาเล่นเหรอ
เออไปชวนเพื่อนมาเล่นกันดีกว่า
เออก็ดีเหมือนกันปะ
ไป พี่ฝนมองอะไร
มองไปทั่วเลยอ่ะ มันแหงนหน้าก้มมองข้างล่างแหงนหน้าขึ้นข้างบนแบบอย่างเจ๋งเลยอ่ะ
โอ้ย
สุดยอดอุ้ยแหวกคราวนี้มีด่านใหม่
โอ้ย ด่านใหม่
เฮ้ยด่านด่านแตงโม
เฮ้ยเราอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องแอบตรงไหนอ่ะ
นี่นี่นี่พี่ฝนข้างล่างนี่
เฮ้ยพี่เอกพี่ฝนสามารถวาร์ปมาได้วาร์ปอยู่ใต้ตู้
เฮ้ย พี่เอกวาร์ปขึ้นมาอยู่ข้างบน
พี่เอกพี่ฝนอยู่ใต้ตู้โอ้โหตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกขอแอบ
เพื่อนตัวใหญ่จัดอ่ะจะมองเห็นเราไหมเนี่ย
ไม่รู้พี่เอกแอบแอบก่อนแอบ
นี่ไงหูตัวใหญ่มากๆเลยอ่ะ
เฮ้ยเขาอยู่ตรงนู้นนะพี่ฝน
ไม่กล้าออกไปอะดิ
เขากำลังส่องดูอะว่าเราอยู่ตรงไหนนี่ที่แอบแอบ
ใช่ใช่ใช่เขากำลังส่องนี่ไงก้มมองดูด้วย
<laughs> มีก้มมองด้วย
มีก้มมองดูอ่ะ
เอ้ยแล้วพี่ฝนอยู่ตรงนั้นเหรอ
เดี๋ยวต้องรีบไปแล้ว ต้องรีบไปนี่นี่นี่ไม่ได้ไม่ได้นี่พี่ฝนแอบมาทางนี้แล้ว
เฮ้ยเขาไปแล้วเขาไปแล้วทุกคน
ไปทางไหนไปทางไหนเนี่ย
เฮ้ยเขาเอาเลโก้มาทางเนี้ย
ไปทางไหนอะ
เขาเอาตัวต่อเลโก้มา
<laughs> จะแอบพ้นไหมเนี่ย
เพียกแอบมานี่ดีกว่า
อุ้ยอุ้ยไม่ทันแล้วอ่ะไม่ทันแล้วเฮ้ยได้ไงเจอแล้วโอ้โหโดนเคลี้ยงใหญ่เลยอ่ะมาทั้งเลโก้โอ้ยมาทางนี้มาทางนี้ลงดีกว่า
เขาไปทางนู้นแล้วใช่ไหม
ลงรูดีกว่าไปแล้วไปแล้วเอ้ยโอ้โหเต็มเต็มเลยเต็มเต็ม
นี่ โอ้ยมันวาร์ปมาฝั่งนี้ได้พี่ฝน
เฮ้ยเบี้ยเออเอ
<laughs> โอ้ขาด
อ โอ้โห
ตัวแตก
เต็มเต็มเลยอ่ะ
ทำไงดีอะ เฮ้ยเขามากันแล้วอ่ะเขามากันแล้วพี่เอกไปทางนี้ดีกว่า โอ้ยโดนเหยียบอ่ะครูดาว ไม่มีครูดาวไม่ได้เหรอห้า
สุดยอดเลยอ่ะอ่ะไปด่านต่อไปกันดีกว่า
ไป แปลว่าอะไรอิงเกิลเหรอ
ใครเป็นเนี่ยพี่เอกเป็นเหรอ
ไม่ได้
เดี๋ยว
เอ๊ะ
ใครเป็นอ่ะ พี่เอกเป็นเหรอ เดี๋ยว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 โอ้
<laughs> ในที่สุด
นี่ไง
ในที่สุดก็มาไปไหนแล้ว
อย่าอย่าพี่เอกอย่าให้โอกาสได้วิ่งหนีบ้าง
ให้โอกาสได้วิ่งหนีนี่เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้จัดการเราเมื่อกี้จัดการเรา
เออให้เราได้โอกาสวิ่งหนีบ้างอย่า เราต้องไปทางไหนเนี่ยโหตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เดี๋ยวไม่เหยียบเหยียบเราต้องหยิบอะไรขึ้นมาเราต้องหยิบขึ้นมานี่
โอ้ยมันกระโดดได้ทุกคน
นี่เควี้ยงเควี้ยง
นี่ไงมันกระโดดได้
อุ้ยกระโดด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 
กระโดดได้เอ้ยขึ้นมาแล้วนี่เอ้ยพี่เอกอย่าอย่าทำอย่าทำเขาอย่าทำเขาอย่าทำเราอุ้ยทำไมตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
เควี้ยงเควี้ยง เควี้ยงเควี้ยงเอ้าเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยพี่เอกอย่าอย่าทำพี่ฝนอย่า
ฮะ อะไรมันก็ต้องทำดิ
ตัวอย่างใหญ่เลยเนี่ยอย่านะ
เควี้ยงเควี้ยงเควี้ยง ต้องเกเรต้องเกเร
อย่าอย่า
ต้องเกเร
อย่ามาใจเกเรแถวนี้อือ
เควี้ยงเควี้ยง <laughs> ไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยว
อืออะไรเนี่ย
ทำอะไรได้อีกทำอะไรได้อีก
เราวาร์ปตรงไหนได้มั้งเนี่ย
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ นี่คนเหรอ
นี่อะไรอ่ะเราสามารถหยิบได้หรือเปล่าเฮ้ยเราหยิบไม่ได้หรอ อ๋อต้องเป็นแบบตัวใจแอนหรอโอ้พี่เอก แมปมันมีเท่านี้
เฮ้ยพี่เอกทำอะไรของไม่ได้อ่ะ
เห็นใจเราบ้างเห็นใจเราบ้าง โหโหต้องหนีก่อนต้องหนีก่อน
นี่เคลี้ยงใส่ทำไมเขาไม่เป็นไรอ่ะ
วิ่งไม่โดนนะดิ
เฮ้ยโดนแล้วเนี่ยเขายืนอยู่เฉยๆอ่ะไม่เป็นไรอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ มีซากเพื่อนด้วย
คืออะไรอ่ะ อุ้ย คืออะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิ
ต้องก้มลงไปมองเปล่า
พี่เอกก็ก้มลงไปแล้วนะ อาแล้วอาอาแล้ว
กระทืบเลยเหรอ
เหยียบแล้วทำไมมันไม่เป็นไรอ่ะ
เฮ้ยมันติดบั๊กหรือเปล่าเขาอยู่ในนี้ดีกว่านิวรูเจอรี่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
แอบดูแอบดู
แล้วถ้าพี่เอกพี่เอกแบบเคลี้ยงใส่เขาเป็นอย่างเงี้ยเขาจะเป็นไรไหมอ่ะ
แอบดูก่อน ก็ไม่รู้เหมือนกันนี่จงใจมากเลยนะจงใจมาก
เอ้า <laughs> เฮ้ยโดนจริงอ่ะ
เปียกจงใจมากเลยนะเนี่ย
ฮะ
จงใจสุดๆโอ้โหตัวใหญ่
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน
โอ้ย
ไปไหนแล้ว
เฮ้ยตัวอย่างใหญ่เฮ้ยตัวอย่างใหญ่
เอ้ยเอ้ยไม่โดนไม่โดนน้ำน้ำมาน้ำน้ำน้ำเกวียง
โอ้ตัวใหญ่มาก
<laughs> อ้าวทำไมมันลอยกลางอากาศ
เฮ้ยลงมานอนใหม่ดิลงมานอนใหม่ดิ
ฮะ
ลงมานอนใหม่ดิเฮ้ยเท่มากเลยอะ
ตืดตืดตืด เฮ้ยพี่เอกไปไม่ได้อะ
เฮ้ยเท่โอ้โหเท่จัดเลยอะโอ้โหพี่เอกตัวใหญ่มากเลยอะดูดิ
นะพี่เอกไปไม่ได้อะ
อย่าเหยียบ อุ้ยตรงนี้มันมีรูอยู่
<laughs> ไม่โดน
เฮ้ยมันมีรูอยู่โอ้โอ้ยอย่าอย่า
เออ อยู่ไหนอยู่ไหนเหยียบเหยียบเหยียบอ้าวกดผิดปุ่มทอ
โอ้ยอย่าอย่า โอ้ยโหโอ้ยพี่เอกอย่าโอ้ยโอ้โหใจร้ายอะ
หัว ว้าเออ เรียบร้อย
โอ้ใจร้ายจัดอะ
ไอ้อ้าว จะเหยียบจะเหยียบอีกคนนึงโดนอีกคนนึงเฉย
โอ้โห
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใจร้ายสุดยอดเลยอะ
อย่าอย่าหนีเราไปอย่าหนีเราไป
โอ้โหดูดิ
ปับ
อย่านะ
อ้าวไม่โดนน่ะ
อย่าให้เราตัวใหญ่บ้างคราวนี้จะเอาคืนให้เข็ดหลาบ
ปึ้ง
โอ้พี่เอกใจร้ายดูดิเหยียบต่อหน้าต่อตาเลยอะ
เหยียบเหยียบเหยียบ เหยียบไม่โดนเหยียบไม่โดน
เหยียบเห็นเห็นเลยอะ
เฮ้ยทำไมเราเหยียบไม่ได้อ่ะ
อะไรเนี่ยมาเล่นปิดแอบอยู่เฉยๆแล้วกลายเป็นยักษ์ซะงั้น
โหแต่สนุกดีนะ
เอาปลาทองเข้ามาด้วยอะ
<laughs> ชอบชอบไหนปลาทอง
ไอ้ตัวเองตัวเองเป็นยักษ์ก็ดีตัวเองเลยชอบ
เฮ้ยเอ้านี่ปลาทองเหรอ
ใช่ใช่ปลาทองเข้ามาแล้ว
เอาปลาทองเมอรี่คริสต์มาส
เออจัดชุดเต็มมาเลยอะ
เอ้ยเดี๋ยวยังไม่ถึงเดือนหน้าไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ถึงใช่ยังไม่ถึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ฝนไปหาชุดเซ็ตก่อน
ต้องมีชุดเซ็ตด้วยเหรอ
เออต้องมีชุดเซ็ตด้วยอ้าวเอาแล้ว
เฮ้ย ตายแล้วตายตาย ตายแล้วอย่างงี้
เอาแล้วเอาแล้ว
อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน เคลี้ยงก่อนเคลี้ยงตี
เฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
เคลี้ยง ตีเคลี้ยงทุกอย่าง
อันตรายอันตราย
เคลี้ยงทุกอย่างเคลี้ยงทุกอย่างเคลี้ยงทุกอย่างไปไหนแล้ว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 เนี่ยกดอะไรได้เนี่ยกด
แอบก่อนแอบแอบ
C เหรอนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง
<laughs> ดูตัวดิ
นี่ไง อืมกด C แล้วไงต่อกด R เหรออ๋อกด R เดินเหรอเคลี้ยงเคลี้ยง R เหยียบเหรอ
อาเหยียบ
เหยียบ
<laughs> อย่าอย่าเข้ามา
เหยียบ เหยียบ
อย่าเข้ามา
ไม่ได้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกด E ก่อนขอกระทะหน่อยกระทะตีอยู่ไหนเนี่ยไปไหนกันหมดแล้วนี่ไงเจอแล้ว
ไม่เอา หลบ
ปั๊บนี่
หลบก่อนหลบก่อน
อ้า มองไม่เห็นตัวเองอะ
อันตราย อุ้ย
พี่เอกมองเห็นตัวเองป่ะตอนเป็นยักษ์อะ
ไม่เห็นนะดิ
ไม่เห็นเหรอ
ก็เหยียบมั่วๆไป
กด อา อา เออ
อ๋อ เขามาอยู่ตรงนี้นี่เอง
เออนี่นี่แต่ละ เออหือกว่าจะ
เฮ้ย
ก้าวเท้าข้ามไม่ได้
เฮ้ย
ฮึบเหยียบ
เขา เขาหันมามองพี่เอกด้วยอะ คนเสื้อดำอะ
เออไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวหาของก่อนหาของหาของก่อน
เนี่ยพี่ฝนคนเสื้อดำเขาหันมามองพี่เอกด้วยอะ
หาหันมามองทำไมอ่ะ
เราทำหน้าแบบหน้าแบบไม่พอใจอะ เมื่อกี้โดนเหยียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาของก่อนไปไหนหมดแล้ว
เฮ้ย ทุกคน ทุกคนอยู่ไหนอะ
เคลี้ยงดิเคลี้ยงเคลี้ยงเฮ้ยทำไมมันเคลี้ยงไม่ได้อ่ะอ๋อของหมด
เคลี้ยงได้
มันสายมากเลยเนี่ยทุกคน เป็นยักษ์นี่ลำบาก ทำไมกดไม่ได้เนี่ยกดไม่ได้
กดอีกครั้งอ่ะนั่นไข่อ่ะปลาทองเหรอ ปลาทองกระโดด
เหยียบ
<laughs> จะเหยียบปลาทองซะแล้ว เหยียบได้ไหม
ไม่ได้อะดิโอ้ยเหยียบไม่ได้สักตัวดูดิ เคลี้ยงเออหือทำไมเราเคลี้ยงไม่ได้อะทำไมเราตัวไม่ใหญ่อะ
ตัวใหญ่แล้วอันนี้ไข่เนี่ยน้ำ
ตัวใหญ่แล้วเหรอ เคลี้ยงเลยเคลี้ยงเลยเคลี้ยงเลย เคลี้ยงเลยเคลี้ยงเลยโอ้ยไม่ได้สักคนหนึ่ง เหยียบ
เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย
ตึ้มอ้าวเงิน
โอ้โห คาตาเลย
โอ้ย
โอ้
ปลาทองเราไม่ได้ตั้งใจ
ปลาทอง ตั้งใจเห็นเห็น
เราไม่ได้ตั้งใจ
ตั้งใจสุดๆอ่ะ
เราไม่ได้ตั้งใจ
ดูหน้าตาน่ากลัวมาก
ไม่ได้ตั้ง ใจ
เอ้ย
เราไม่ได้ตั้งใจ
อยากเข้ามา
ไม่ได้ตั้งใจ
อยาก <laughs> เออ โอ้ นี่ตั้งใจแล้ว
เราไม่ได้ตั้งใจเฮ้ย
ดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูดูปลาทองปลาทอง
เออ
ปลาทองมายืนแบบ ยืนอยู่ที่มุมใส่หัว โอ้ ดู
ทำไมเราเข้าไปไม่ได้อะเฟี้ยงไม่ได้อะพี่เอกดูดิ
เคลี้ยงได้ดิ
เฟี้ยงไม่ได้อะนี่ไง
โอ้
กด E แล้วหยิบอ่ะ
ฮะ
นี่ไง นี่ไงโอ้โหใส่ไอ้นี่ใหญ่เลยอ่ะเฟี้ยงไม่ได้ทุกคน เฟี้ยงไม่ได้จริงๆ
ปลาทอง ปลาทองบอกว่าแค่นี้แหละมาขายขำ
เอานี่ไงนี่ไงเอาเปิดได้เหรอมันเปิดตู้ได้ทุกคน
ใช่ มันเปิดตู้ได้ด้วยแหละ
นี่นี่นี่ เออมันเปิดตู้ได้เฟี้ยงดิเฟี้ยงเออหือเออเออเอ้ยจบแล้วว่ะโหกำลังมันเลยอ่ะเอาทำไมมันไม่เปลี่ยนตัวสักทีกันเนี่ย
หนีไม่ทันน่ะ
มาแล้วนี่ไงพี่เอกพี่ฝนมาแล้ว
โอ
เออนี่ไงนี่ไงมาแล้วมันยังไม่เปลี่ยนมุมมองให้เลยนะ
้ย เอาออกดิ
ออกไง
เลื่อนออกดิ เลื่อนออกสกอร์เมาส์ไง
เอาเหรอสกอร์เมาส์เหรอเอาแล้วทำไมตอนแรกพี่ฝนไอ้นี่ไม่ได้อะมันมองเห็นตัวเราเองไหมอะ
ตายแล้ว อ้า <laughs> ตายได้ โอ้ปลาทองเป็น
ไอ้มาต้องเป็น
ตายแล้ว
นี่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 
อยู่ไม่ได้แล้วอย่างงี้
นี่นี่นี่ด่า
อยู่ไม่ได้แล้ว
แอบก่อนแอบไม่ได้อะ ไหนอยู่ไหนแล้ว
เฮ้ยพี่เอกมานี่แล้ว ดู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 
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงปลาทอง
ดูปลาทอง ปลาทองก้มปลาทองก้ม
นี่ไงปลาทองปลาทองก้มปลาทองก้ม
เฮ้ยพี่เอกอยู่อีกฝั่งนึง
เฮ้ยอย่าปลาทองอย่าอย่าเคลี้ยงเราอย่าเคลี้ยงเรา
อันตรายมากมาย
อันตรายอ้า
โอ้
อ้า
ปลาทองตัวใหญ่มากอะ
อ้า เฉียวหลังนิดเดียว
ไม่โดน
เฉียวหลังนิดเดียว อยู่เป็นหมู่เป็นก้อนตรงนี้เฮ้ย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 ตีตี
เอ้ยเอ้ย
ตีตี
เออ พี่เอกอยู่มุมเนี้ย
ตีโดนไหมตีโดนไหม
มุมนี้มีอะไรให้เห็นมันๆด้วย
ตีไม่โดนอ่ะตีไม่โดนอ่ะ ตีไม่ได้
โอ้ปลาทอง
เฮ้ยมุมนี้ตีไม่ได้อ่ะ
ปลาทองตั้งใจมาก เปิดออกมาข้างล่าง เอาจานล่อน <laughs> เหยียบ
เฮ้ย เฮ้ยจานลั่นแล้ว โดนนี่ไปไหนแล้ววะเฮ้ยนี่
นี่นี่เอาจานเอาจานตีน้ำ <laughs> น้ำเรียบร้อย <laughs> เฮ้ย
โอ้ย
อุ้ย มาแล้ว มาแล้วมาแล้วเนวาดามาแล้ว
อุ้ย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 เริ่มโมโหเริ่มโมโหปลาทองเริ่มโมโห โอ้โหเฟี้ยงเฟี้ยงสุดๆอืม
มาแล้วมามุมพี่เอกแล้วอุ้ยเกือบไปเกือบไปเย่เย่เย่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดีกว่า
อุ้ยเกวียงใหญ่เลย
อุ้ยเกวียงใหญ่เลยอ่ะ
นะ
อุ้ยอุ้ยเกือบโดนอ่ะ อุ้ยโอ้โหเกวียงจานล่อนมาเลยอ่ะเกวียงจานล่อนมาเลยอ่ะ
เต้นก่อนเต้นก่อน
จานล่อนมาแล้วอ้า จานล่อนมาแล้วเนี่ยเต้นให้ปลาทองดูก่อน
<laughs> มาแล้วมาแล้วอุ้ยหนีอยู่ไม่ได้ อันตราย
เต้นให้ปลาทองดูก่อนค่ะ นี่ปลาทองเราเต้นอยู่เราเต้นอยู่
โอ้ปลาทองปลาทองลงมาเหยียบแล้วอุ้ยอีกนิดเดียวเกือบไปเกือบไป
โดนไหมโดนไหม โดนไหมนี่ขอมุมดีๆขอมุมดีๆ
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
เหยียบ
อ้อ
อ่ะเย้ โดนไปแล้ว
<laughs> เป็นชิ้นเลยอ่ะ เอาน้ำน้ำโดนก่อนใครเพื่อนเลย น้ำเราเราพวกเดียวกันใช่ไหม
โหตัวใหญ่มากอะตัวใหญ่จัดเลยอะ ปลาทองเริ่มโกรธแล้วเนี่ยปลาทองเริ่มโกรธโกรธมากโกรธจัดปลาอย่างเดียวเลยอะ
อืม อยากเป็นมั่งอ่ะ
ปลาอย่างเดียวเลยสุดยอด มีกระทะกี่ใบปลาหมดจะมาตีเราจะมาตีเราโอ้โหโดนไปแล้วโอ้ดีนะไม่อยู่ตรงนั้นอะ ตัวใหญ่มากอะดูดิ เอ้ยตัวใหญ่เกินไป อ้า โดน
เรียบร้อย ตามกันมาซะดีๆ
โดนจนได้เหลือใครอะ
เหลือใครอ่ะ
นี่ไงเหลือเพื่อน
เอาแล้ว
โดนโดนแล้วนั่น โดนเขาให้
เหลือสาวชุดดำนั่นน่ะคนนั้นน่ะ
โดนไปแล้ว สาวชุดดำมีปีกโดนไปแล้วไงนี่ไงโดนไปแล้วนี่ไง
อยู่ไหน
คนนี้คนนี้อยู่นะ
โอ้เขาแบบตอนเขาเป็นนะ
เออเป็นโปรเป็นโปร
ประมาณแค่ยี่สิบวิมั้งไปหมดแมป
ตายหมดเลยอะ
ใช่มาแล้วนี่โอ้โห
ไปกันต่อคราวนี้ใครจะเป็นก็ไม่รู้
ปลาทองมาเอาคืน
โดนจนได้
อืมรู้สึกว่าปลาทองจะเปลี่ยนหน้าใช่เปล่าเนี่ย ใช่ไหมใช่ใช่
มียิ้มหัวเราะด้วยมียิ้มหัวเราะใส่เราอะดูดิยิ้มหัวเราะใส่เราเป็นไงล่ะ
อันนี้ใครอ่ะคนนี้คือใครเหรอ
ไม่รู้น่าจะเป็นเพื่อนใหม่ที่น้ำโดนไปบ้างยังเนี่ย
น้ำโดนโดนกับพี่เอกทุกรอบเลย
เฮ้ยเราเอ้ยน้ำเป็นพี่เอกเฮ้ยมาแล้ว
โอ้ ย นี่เวียนกันใช่ไหม
น้ำเป็นน่ะเอาไงดีอะ
ผัดกันเอาคืนน้ำ
เราต้องหนีแล้วล่ะ
น้ำน้ำน้ำปุ๊บพี่เอกไปแล้ว
น้ำต้องเอาคืน
พี่เอกไม่อยู่แล้วพี่เอกขอไปก่อน
โอ้ตัวใหญ่จัดเลยอะตัวใหญ่มาก
เหมือน
เฮ้ย อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาที่พี่ฝนแล้วเฮ้ยอุ้ยมันหลบไปทางไหนอะเฮ้ยมันวาร์ปได้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่มัน warp ไปอีกจุดหนึ่งได้
เฮ้ยมัน warp ได้จริงๆด้วย
ก็ warp ได้จริงๆนะดิ
โห โหโหเควียงเขียเควียงใครดีอย่าน้ำอย่าอย่าอย่าทำเราอย่าทำเรา
นี่นี่ นี่ นี่พี่ พี่เอกแอบดูวาระสุดท้ายของพี่ฝนอยู่ตรงนี้ดีกว่า
อย่าทำเรา เฮ้ยเรามาแล้วเราหนีเฮ้ยโอ้โหตรงนี้มาเต็มเลยตรงนี้มาเต็มเลยเฮ้ยหนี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 ไปตู้นี้ดีกว่า
เฮ้ย ไม้บรรทัดด้วย
เป็นไงไม้บรรทัด
แล้วพี่เอกก็
ไม้บรรทัดเคลี้ยง
อ้าวพี่เอกลงมาโผล่ตรงนี้เฉย
นี่ไงนี่ไงดูดิ
อยู่ไหน
โอ้ตัวใหญ่จัดอะ
ไอ้ตรงนี้มีสไลเดอร์ด้วยทุกคน
มาแล้วน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วเราก็ไปดิ
อุ้ยแล้วพี่เอกลง
เราหนีก่อน
ลงสไลเดอร์แล้วมาโผล่อะไรที่พี่ฝนเนี่ย
สไลเดอร์เหรอ
เออแล้วมาโผล่ตรงนี้เฉย
ไม่รู้ดิมันคงจะเวียนกันมา
วิ่งไปดูวิ่งไปดู
เกือบโดนวาระสุดท้ายซะแล้ว
ขอวิ่งไปดูหน่อยนะ
วิ่งไปดูใกล้ๆเหรอ
ใช่อยากเห็นวาระสุดท้ายของเพื่อนๆ <laughs> มาเลยทุกคน
มาแล้วน้ำมาแล้ว อุ้ยเอาแอปเปิลมาแล้วอะคราวนี้จะกินหรือจะเคลี้ยง
กินเหรอคุย <laughs> เต็มหน้าเลยอุ๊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 ย
โอ้หนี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 
นี่หลบหลบหลบ skill จุก skill จุก skill จุก
โดนแน่พี่เอกโดนแน่
นี่นี่นี่ skill จุก skill จุก
น้ำเลงแล้วน้ำเลงแล้ว
skill จุก skill จุกอ้าว ไม่เอาใช่ไหม อุ้ยเคลี้ยงเพื่อนอุ้ยเพื่อน
เฮ้ย
warp
เฮ้ยเพื่อนว้าเพื่อนว้าเพื่อนว้าไปแล้วอุ้ยอุ้ยพี่เอกพี่ฝนตกพี่ฝนตกลงมาเฮ้ยตายแน่เลยคราวเนี้ย
อุ้ย โหอันนี้มาเป็นก้อนเลยสมุดไดอารี่แล้วพี่เอกจะต้องโดนแน่เลยเดี๋ยวขอหลบก่อนนะ
หลบไปใต้โต๊ะดีกว่า
หลบก่อนนะทุกคนนะ
อยู่ไหนแล้วล่ะ
น้ำกำลังเล็งเฮ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยเกือบไปเกือบไป
หลบมาใต้โต๊ะเอานี่ไงสาวชุดดำ ฮึบ
โอ้ยเฮ้ยจะมีคนโดนหรือเปล่า นี่นี่
ฮึบ
step จุก
นี่
step จุก
โดนแน่พี่เอกโดนแน่วาระสุดท้าย
step จุก step จุก ไม่โดนพี่ฝนไปไหนเนี่ย
แอบอยู่นี่ไง
แอบอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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  แอบแอบก่อน
นี่ เพียงมายืนมองอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบไป
หนีมาที่ประตูนี้นี่โอ้โหหนีแล้ว
อึ๊บ เรียบร้อยอ่ะมันมาโผล่ตรงเนี้ยทุกคน
มาแล้วมาแล้วลงสไลเดอร์ก่อนลงสไลเดอร์ก่อนอ้า
เหลืออีกสามสิบเก้าวิพี่เอกจะวิ่งไปข้างล่าง
อย่าน้ำอย่าอย่าน้ำเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย พี่เอกเห็นแบบใต้โต๊ะด้วยมีเขียนอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ชัยกิเบสเกอร์อะไรสักอย่างน่ะ
กูเบานี่เหรอกูเบานี่แอบเขียนเหรอ
ไม่รู้นี่ไง
เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนโอ้ตัวใหญ่จัดอะ
ใช่ไหม
เฮ้ยโดนแน่วาระสุดท้ายของพี่ฝนไอ้มาแล้วน้ำปลาใหญ่เลยโอ้ยน้ำปลาใหญ่เลย
เฮ้ยอยาอยา อยาน้ำอยาอยา
วาระสุดท้ายของพี่เอกมาแล้ว
อ้าว
ดูสิ เรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวมาล่อเล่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 เย
เหลืออีกสองวิเย้ ชนะแล้ว
้
โอ
ชนะแล้้ว เอาแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้สนุกหรือเปล่าถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกด้วยนะจ๊ะฮะ
วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้าอุ้ยเจ๊คนนี้เป็นอีกแล้วทุกคน
อะไรเนี่ย อุ้ยมาแล้วเหรอโอ้
หลบก่อน
อุ้ยเดี๋ยวมันมีกระดาษตรงนี้เราสามารถหยิบได้เปล่าอันนี้มันเป็นห้องใหม่นี่นะพี่เอก
ห้องใต้หลังคาโอ้โหตัวเบลเลอร์เลยโผล่มาตรงหน้าพอดีเลย
หยิบอะไรมา อุ้ยมาแล้วอะ แอบก่อน